แอ๊ดเทวดาครับ ไป สุดยอดการเดินทางครับแอ๊ดเทวดา สุดยอดการเดินทางนะครับทีมงานแอ๊ดเทวดา 3637 ลุ้นกันไปนะครับ โหดปัญหาวันนี้ ไม่แตกได้เยอะ
ระบบการทำงานกำลังเริ่มนะครับ
ลุ้นกันไปครับ
ลงแล้วนะ
วางหางเริ่ม ระบบวางหางระบบคอเริ่มทำงานแล้วแอ๊ดเทวดา37 46 30 65 ลุ้นกันไปนะครับ แอ๊ดเทวดาทำดีที่สุดนะครับ แล้วแต่โชควาสนานะครับทำดีที่สุดแล้วแอ๊ดเทวดา
เป็นอากาศที่เป็นง่ายๆนะครับ
ลุ้นกันไปนะครับ แล้วแต่โชควาสนานะครับทำดีที่สุดนะครับทีมงานแอ๊ดเทวดาจากหัวเมืองมหาชนะชัยนะครับ